ไม่ติดครับพี่ตีใหม่ครับ
อ๋อแตก
หน้าแตกครับพี่หน้าแตกเอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
อ๋อมันแตกเหรอทำไมเสียงมันดูแบบไม่เหมือนไม่แตกเลยวะ เอาใหม่เอาใหม่
ได้ครับพี่
เมื่อกี้ซ้อม
เมื่อกี้ซ้อมเหรอ
ให้พี่ไก่ไปครับบัตรโปรเทคมา10 ใบ
เอออันเนี้ยมันเพิ่งขึ้น fail อ่ะมีเหรียญ fail แต่เมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะ
หึ ใช่เหรอครับพี่
ตรงนู้นครับตรงนู้น
โอ้ยใครอยากช่วยอลังคานะครับผมใครมีวุฒิในไทม์อยากช่วยอลังคานะครับไปล่านอลังคาได้เลยนะครับผมใครอยากมันนะครับ น่าจะใส่กันสุดนะครับผมดูจากทรงเนี่ย ไปเข้าแก๊งตรงข้าม เขาได้นะครับ ใครอยากมันนะครับน่าจะใส่กันพังเลยนะครับผมดูจากอาการแล้ว
บาเทอร์เอากี่ใบนะครับ
ให้ 800,000ก็10 ใบดิ
10 10
EXP ไม่พอจะบาเทอร์
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
มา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 
อ่ะเอาก่อนยกกันเลย
ได้10 ครั้งนะพี่ใหญ่ เดี๋ยวบัตรหมดแล้วเดี๋ยวมันแตกหมายถึงว่ามันลดขั้นแล้ว
เดี๋ยวใช่ครับมันจะเป็นเดี๋ยวบวกศูนย์บวกหนึ่งเลยนะครับ
โอเค เรียบร้อยไม่ติด
เรื่อยๆไม่ได้เลย มันไม่ใช่ผมอะพี่ <laughs> ผมประกอบการดีไหมครับพี่
อ่าเรียบร้อยเลยเหลือบวกสองเลยสัตว์
ฮะ
อ่ะพี่ตีเกิน10 ทีเหรอครับพี่
ใช่
ไม่ก็นึกว่าเปิดอีกกล่องหนึ่งแล้วตีอีกทีหนึ่ง
อะไร
อ๋อ
กล่องแล้วตีอีกทีมันเหลือบวกสองเลยครับ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขึ้นใหม่ครับพี่ ใช่แน่ๆเลยวะใช่ปะ ยื่นขวางผมทำไมครับ
อุ้ยขอโทษค่ะ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษล้อเล่นครับล้อเล่น
ขอโทษ
ล้อเล่นขอโทษขอโทษ
ไม่ได้ตั้งใจ พี่ชาย
ครับ
ที่ไอเหรียญออนไลน์ที่มันออนไลน์ ในประเทศอันนี้มันหนึ่งเหรียญมันกี่นะเอ้ยอย่าอะไรวะกี่นาทีหรือกี่
เรียนนี้ถาม ทุกคนเลยครับถามทุกคนเลยครับปิ้งไก่รู้นะปิ้งไก่รู้เลยปิ้งไก่รู้เลย
โอเค
ครับผม
เออไอเหรียญออนไลน์อ๋อ1
หนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง
ใช่ครับ ได้ครับ
กำลังทำบาร์เทอร์ได้หลายใบแล้วครับ
ได้หลายใบนี่คือกี่ใบ
ห้าใบแล้วจากบาร์เทอร์ เรียบร้อยแล้วครับบาร์เทอร์
ไปให้พี่นั่นน่ะพี่ใหญ่แล้ว
นี่ให้ครับ
ตอนนี้กูเหลือบวกสองแล้วเด้
ไม่เป็นไรครับพี่เอาใหม่พี่ชิว
นี่ครับพี่ตูน
กูเห็นเปิดกล่องมาเห็นมันเขียวกูก็เลยหวดต่อเลยไง
ๆรอมันล่อตาล่อตาพี่
เฮ้ยกดบวกสามใหม่
อุ้ยผมมี voucher อยู่นะผมก็ใช้ voucher ได้เลยนะ
ไอ้บวกสามติดบวกสามติดแล้ว
โอเคครับพี่บวกสี่ขึ้นง่ายครับงั้นเหมือนว่าต้องลบก่อนพี่ลบคำสาปก่อน <laughs> ลบคำสาปลบคำสาป
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมเล่นไปทำไมเล่นไป
ใช่เหรอครับพี่
ติดแล้วครับพี่
บวกสี่แล้วบวกสี่
อุ้ยสวยครับพี่ขึ้นบวกห้าแล้วพี่ขึ้นบวกห้าแล้ว
เออว่ะสูตรมันต้องถอยนะเว้ยต้องลองทำดูนะเว้ย
ใช่ใช่ครับพี่ ขึ้นสองทีติดหมดเลย เริ่มไม่ใช่แล้วครับพี่ <laughs>
ไม่ใช่ละ
เริ่มไม่ใช่แล้ว
เสียงแตกเอาให้มันเศร้ากว่านี้หน่อยได้ป่าวะ
ระวัง protect card หมดนะครับพี่ตูน
ดูซ้ายมือข้างบนเล็กๆครับมันมีเล็กๆครับพี่
เห็นอยู่ตอนนี้มันไม่ขึ้นเห็นไหม
น่าจะไม่พอนะเดี๋ยวผมกดเพิ่มไปก่อนเอ้ยไปเอาตังแก๊งไป
เฮ้ยเหลืออีก5 ทีต้องปิดแล้ว
ตังแก๊งมีเท่าไหร่
เอาถ้า มี2.5 ล้านครับ
กดมาค่ากันแตก10
เอา
ขวด
ได้ครับ800,000
ไม่ติดต่อได้ ร้อยเป็นผู้ใหญ่ให้น้องครับกันแตกครับ
ให้ผมครับกันแตกเลยนะครับพี่
ครับแล้วครับแล้ว
ตอนนี้มันเหลือไอ้ Protect Card อยู่อีกสองอัน
ได้ไปเดี๋ยวรอน้องมันอันนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยว376ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ ตอนนี้เขามีกาชาอยู่อ่ะมีเงินให้กู้ตามกาชาว่าเดี๋ยว
โอ้โห
ตอบแทนเป็นเหล้าแทนได้ปะ
<laughs> เดี๋ยวเอาแพ็คคุ้มกว่าพี่เดี๋ยวพี่ขึ้นไม้ก่อนผมว่า เอาไม้บวกห้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรื่องรถเดี๋ยวเรื่องอะไรวะเดี๋ยวว่ากันครับพี่ ครับผมเอาเพิ่มสองครับแล้วก็
ให้376ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้อนเป็นไหมครับเนี่ย376
ฮะ
<laughs>
อันนี้ใครเนี่ยฆ่าทิ้งได้ปะเนี่ย
จะฆ่าเลยเหรอคะ
ฆ่าเลยครับผมโหด
เอารุ่นใหญ่เลยเหรอเฮ้ย อืม
สรุปอ้อนเป็นไหมคะ376
ไม่เป็นครับ
ไหนลองพูดว่าขอได้ไหมนะนะ
โอ้โหหนักเลย
ปิ้งไก่ปิ้งไก่พูดแทนหน่อยดิพี่พูดแทนพี่หน่อยดิ
พี่ไก่เอาดิ
ได้ครับเดี๋ยวลั่นให้ครับเดี๋ยวลั่นให้ครับ ต้องพูดว่าอะไรนะครับ
ขอได้ไหมนะนะ
อ้าวทำไมเงียบอ่ะ
จะอ้างได้ครับเดี๋ยวพูดให้ครับ ขอได้ไหมนะนับใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอได้ไหมนะนับ
ไม่ผ่านเลยครับเสียงไม่ผ่านเลยไม่ได้เลย
ครับ พี่สาวก็ตอบตรงไปนะครับพี่
เข้าตัวไหมครับพี่
10 อันใช่เข้าแล้วครับ
ว่าไงครับว่าไง
สิบ สิบอันมันต้องได้สองอันนะพี่
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
อ๋ออันนั้นโปรเทค10 อันเข้าแล้วอัปเกรดบล็อก 2 กล่อง
เรา ไม่ AFK ครับ
โอเคครับพี่
ลอง ฮะ
ต่อเลยนะ
เอาเลยครับลุยเลยครับพี่ชาย
ถ้าเหรียญออนไลน์มีครับ AFK เหรอ
อาวุธอันเนี้ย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 
อะไรนะครับ อ๋ออันนี้มันจะเป็น
เนี่ยไอ้ที่มัน
ticket หรือเปล่าครับ
อุ้ย
คอนออนไลน์อ่ะมี
ผู้หญิงคนนี้น่าคุยด้วย
อ๋อ
พอมี
จังเลยอ่ะแบบ
มีครับมีครับมีครับ
สามไหม
อเลิศสุดๆผมชอบแบบพลังงานแบบนี้จัง
เท่าไหร่คะเท่าไหร่เท่าไหร่
ชอบอะไรแบบนี้จัง
เอาไปเถอะครับไม่เป็นไรครับ
น่าคุยด้วยจัง
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
อุ้ย เสียงโคตรสดใสอ่ะ
โอเคว่า
โอเค เอ้ยพี่ไก่น้อง เดี๋ยวเดินไปทำเป็นตัวเป็นทำตัวเป็นรุ่นใหญ่นะแล้วบอกว่าคุณผู้หญิงที่ใส่ชุด
ครับ brother
น่ะที่ใส่หมวกน่ารักที่ทักเองตรงโต๊ะนู้นน่ะจำได้ปะ เองไปบอกเขาว่าถ้ามีใครมาทำอะไรคุณแม้แต่ยุงกัดอ่ะ
จำได้ครับ
ผมจะปกป้องคุณเองไป ไปเรียกเขามาไปเรียกเขามาไปเรียกเขามานี่เรียกเขามาไปเรียกเขามานี่ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกนั้น
ได้ครับโอ้โหปิ้งไก่ชอบเลยปิ้งไก่ชอบเลยงั้นเรา
<laughs> ไม่ใช่ โอ้ คนอย่างแม่งนี่แบบหน้าโดนตบจัด
มึนอย่างนี้ต้องเรียกว่ามึนมึนมาก
ไก่ ไก่
เหลืออะไรครับพี่เดี๋ยวให้น้องครับเพิ่ม
เอ่อเดี๋ยวก่อน
ไปคุยตรง
เหลืออีก2 ที
ไอ้โปรเทคใช่ไหมครับพี่
หมายถึงไอ้โปรเทคนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไอ้นี่ครับ
เนี่ยได้ไหมครับ
ว่าไงว่าไง
โอ้โหโหโหอันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เอาเป็นว่า
มาตีอาวุธแต่ว่าลืมดูว่าตังค์ไม่พอ
เอาง่ายเอาง่ายเธอ รู้หรือเปล่าว่าเลเวลนี้ใครเป็นคน คุม เธอรู้ไหม
สุราพี่
ไม่รู้อ่ะคือมา
สมมติว่า มีใครมาทำอะไรใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมันเสียงมันเป็นอะไร
เราจะ
เอ้ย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 
อย่าลิ้นเปรี้ยว
โอเคไหมถ้ามีใครมาทำอะไร
อ๋อมีคนอยู่หลังโต๊ะ
ป้องกันเอง
โอเคเพื่อนขอบคุณมาก
มานี่สิ
โอเค
เธอมานี่สิ
อะไรของมันวะ
เรียบร้อยเหลือบวกหนึ่ง
ฮะ
หลอกหลอกหลอกเออ
อ๋อบวกห้าบวกห้าใช่ไหมพี่
ตกใจหมด
โอ้ตกใจ
บวกสี่บวกสี่บวกสี่
โอเคครับ เฮ้ยฮะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เอ้า
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยขาดอะไรมาพี่ เมื่อกี้ได้สองกล่องก็คือ20ทีหมดยังครับพี่หมดยัง
ตอนนี้เหรอ หมดแล้วหมดแล้วตอนนี้เหลือ
เหลือ
ticket weapon สามอัน
อ๋อเหลือขาด กันแตกใช่ไหมครับพี่ถ้างั้น
ใช่ใช่
เฮ้ยคำว่าแตกให้สามอันนี่ เฮ้ย โอ้โหแล้วเป็นตัวจิ๋วจัด
แล้วมาให้กูก็อันเล็กไปด้วยเหรอ
พี่ตูน
<laughs> อย่าง
ลองตีดูพี่ ลองตีดูพี่
โอ้ อย่าง
ลองตีดูพี่ผมไม่โดน
โอ้
ฮ่าฮ่า
โอ้โคตรมึน แม่งมึนจัด
มารอมานานแล้วบาเทอร์มานี่แล้ว โอ้
เฮ้ยมันมีการันตีประมาณ50ทีนะครับพี่ชายเอ้ย75ป่ะ50ทีใช่ไหม
50ครับ50ครับ
50ทีครับพี่มันการันตี 50 ทีใช้เหรียญเดียวกันครับพี่
โอ้เท่แล้วนี่
ตอนนี้มี35แล้ว
ก็ขาดอีก12ถ้ารวมในตัวสามก็เป็น12ใช่ไหมนะครับนั่น
แล้วกูโตขึ้นมาหน่อยแล้วเหรอ
ขึ้นมาแต่ละตัวครับพี่ตูน
เออโตไว
แล้วอย่างกี่คำไอ้หนุ่ม เอาให้นี่12ที
เราโตของอะไรมั้งเนี่ยกูปีนโต๊ะตีมาตรงนี้เลยนะ
อย่างเหี้ยคิดมึงนี่มันมึงนี่มัน มึงนี่มันแบบ ไม่รู้จะหาคำไหนมาด่ามึงจริงๆนะไอ้ เออนั่นแหละ
มีใครตีติดไหมเนี่ยแบบไม่การันตีอะ
น่าจะมีอยู่บ้างครับพี่
จะเมื่อไหร่โตวะเนี่ย
เอ้ยเอาให้พี่เขายัง
ให้นะครับให้แล้ว
ขาดอะไรไหมครับพี่ใหญ่ รอโตเหรอพี่
อ่า
โอ้โห
โอ้โห
จ้าโอ้ยเช
ชิบหายแล้ว
โอ้
ใครเขาทำอะไรกับกูอยู่กูรู้นะไอ้สัส
ผมรู้พี่ผมรู้ใครทำพี่ผมรู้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  มันเคยอยู่กับพี่เลยครับไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ที่ชอบใส่หน้ากากหมาใช่ไหม
เสือเสือครับพี่เสือครับพี่เสือ
เสือครับเสือ
เสือเหรอ
โอ้โหแล้วแม่งพาเป็นแบบไททัน ไททัน โอ้โห
มันก่อนใช่ไหมแต่ว่าอาวุธมัน
โคตรใหญ่
100,000อะแล้วแบบ
กูจะออกจากตรงนี้ได้ไหมเนี่ยขึ้นรถได้ป่าวะ
พี่ตูนลองควักไม้ดูดิพี่ไม้ใหญ่อันมันเริ่มเลยนะ
ไอ้ตัว ticket มันกิฟได้ใช่ปะ เดี๋ยวเผื่อพี่ตุลเขาครบครบก่อน
อ่ะ
ให้ได้ครับให้ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอ้ มันตีโดนด้วยครับพี่ อ่าฮ่า
มันก็อึดเหมือนกันเนี่ยไม้ขนาดนี้ยังตีไม่ตายเลย
เข้าตัวไหมครับพี่พี่ชาย
หมายถึงอะไร
ไอ้แพ็คครับ
มีอัปเกรดบล็อก2 อัน
ใช่ครับพี่โอเคครับลุยเลยครับพี่เอ้ยไอ้ไป
มันไม่มีกันแตกนะมีเลยเหรอ
โปรเทการไม่มีอะไรเหรอครับพี่
ใช่ไม่มีแล้ว
เหลือแกงครับพี่เอ้ยไปมีเงินแก๊งเหลืออะไร
โอ้น่า
ตอนนี้มีอยู่
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บ
เช็คดิ
มีเหรียญเฟลอยู่38 เหรียญ
เหลืออยู่แค่2 ล้านครับพี่
เอามาให้หมดเลย
ไอ้แก๊งจะล้มละลายพอกูไหมเนี่ย
ไม่ไม่พี่เงิน
ปกติละ
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะ รั่วเลยเมื่อกี้แบบ โคตรมึนอะอยู่ดีแม่ง <laughs> เฮ้ย
อันนี้ไง
อ่ะ
นั่นไง
อืม
นี่ไงเรียบร้อยไอ้ย
ไอพี่ไก่มึงอุ้มพาอุ้ม
<laughs> เฮ้ย
อ้าว
เอ้ยได้เลยเนี่ยได้หว่ะ อุ้มหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
อุ้มหน่อยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อย
อะไรคะเนี่ย
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยนะครับ
ทำไมตัวแค่นี้กันนะคะ
อุ้มหน่อยนะครับ
อุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยสามคนมีคนละคนเลยอุ้มหน่อย
อุ้มใครอะครับ
ทุกคนเลยอุ้มหน่อยได้ไหม
สวัสดีนะ
เขาไม่อุ้มเราอ่ะทำไมอ่ะเพื่อน
เศร้า
อุ้ม
ฮะ
อยากได้อะ
หน่อย
โหเสียงเป็นไรกันครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
อยากเฮ้ยทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
อุ้ม
น่ารัก
สวัสดีนะ
หน่อย เป็นเด็ก
อุ้ม
เฮ้ย
นะเป็น
หน่อย
สวัสดี
เด็ก
เป็นเด็กอุ้ม
นะ
ไม่เหลือเชื่อ
หน่อย
ไม่น่ารักจัง
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
อุ้มเหรออุ้มเหรอ
จ้า
อุ้มเร็วอุ้มผมหน่อย
มีแฟชั่นเหรอ ขี่หลังเหรอ
อุ้ม
โอ้ย
พี่
พี่หนุ่มหน่อยนะอุ้มพี่หนุ่มหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยทำไมเอ้ยมันตัวใหญ่วะ
นะ
เอ้ยไม่เอาลงไปเอาตัวเล็กมันเอ้ยเฮียตัวเล็ก เอ้ยขออีกรอบ
อุ้มหน่อย
ไปเร็ว
ขออีกรอบขออีก
เอาก่อนก็ได้ครับ10ใบครับ
ขอบคุณครับ
พี่ตูนขาด15 ทีนะครับพี่ตูนตีเพิ่มอีกในตัว
12 12ค่ะ 12
12โอเคครับพี่ เดี๋ยวพี่ตูนตี12ทีแล้วเดี๋ยวโยกให้น้องต่อครับ ให้น้องไปตีต่อ อุ้มหน่อยครับ สนใจอุ้มเด็กไหม ฮัลโหล
อะไรนะคะ
สนใจอุ้มเด็กไหมครับ
อุ้มไม่เป็นอ่ะ
เอ้ย เองครับก็แต่พี่เขาครบเลยใช่ป่ะไอ้โยเกิร์ต
เออยังครับทีละ10ใบครับพี่
ขาด เอาไป
ไม่อันนี้ไม่ขาดครับพี่
ตอนนี้มีเหรียญ48อันแล้วนะ
ขาดกี่ทีครับพี่ขาด2 ทีก็พี่ตูนมีอันนั้น
10เหรียญเหรอ
พี่ตูนขาดกันแตกกี่อันครับพี่
สองใบใช่ไหมครับ
ใช่ขาด2ใบปะ
สองใบ
ขาด2 ใบ
แล้วลั่นเลยพี่ตูนเดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวไปลั่นลูปต่อพี่
โอ้ลั่นแน่นอน2 ทีเนี่ยก็ติดอยู่แล้วแหละ2 ทีสุดท้ายแล้วแหละ ติดอยู่แล้ว <laughs> มันต้องติดแล้วแหละ
อย่าไปคาดหวังมากมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้กูเก่งขึ้นก็ได้
เบ๊ะเดียวพี่เบ๊ะเบ๊ะยังไงเบ๊ะเดียว
นี่ครับ
ฟิลคล้ายๆเนี่ยเนอะบาร์เทอร์เนอะแอนท์แมนอ่ะเนาะเฟียวจะตาย
แล้วไม่กลับให้กูด้วยนะ
<laughs>
โอเคเรียบร้อย50 50
โอเคครับเลยครับพี่ชาย
ทำไงอ่ะ
เนี่ยอันล่างสุดเลย
ข้างล่างสุดเลยครับ
สวยแล้วของที่เหลือเอาให้ใคร เหลือ ticket
ฝากไว้ให้ผมก็ได้ครับ
8
จะได้เอาให้น้องๆตีได้ครับ
ไอ้ดับไอ้ให้ดับเลย เอ้ยเก็บไว้เก็บไว้ไอ้ดับไอ้ดับไปก่อนดับก่อนเลยดับก่อนเลย ดับหาเงินค้ากันแตกนะ กันแตกแม่ง
ให้คนที่มีเงินก่อนดีกว่าพี่
กันแตกแม่งเจ็บว่ะ ไม่ไหวว่ะกันแตกกูจะร้องว่ะ ร้องจริง
เอาก็ได้เงินครับ
เดี๋ยวเอาไอเดียครับพี่ เก็บที่ไอ้น่ะเอ็งเขาให้ไหมฮะน้องให้ยัง
โอ้ผมให้พี่ดาไปแล้วครับ
โอเค
เจอกันเดี๋ยวมีเข้าวอไว้ครับผม
เปลี่ยนแขนหน่อยแขนมัน
แน่พี่ตู
กูไม่ได้ดื่มเลือดดิวะ บวกห้า
เดี๋ยวพี่ตูลองตีหน่อยได้ไหมครับบวกห้า
ดูว่าพี่
ตีใหม่ครับพี่
เดี๋ยวลอง airdrop พี่เดี๋ยวลอง airdrop เซตเต็มหัวเมืองครับบอก
น่าจะคีดีอยู่ครับพี่ตูน ต้องรอสถานการณ์จริง
เรียบร้อยนะไป เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโยเจอกัน airdrop นะ
ได้ครับได้
เอ้ยเดี๋ยวเจอกัน airdrop ไปรับไป เอ้ยถ่ายผมเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ
ถ่ายผมต้องกอดผมทีนึงนะ
ฮะ
ถ้าถ่ายแล้ว
ไม่ได้ถ่าย
โอ้
กันสิน้อง
เดิน ดูกูไปไหนเนี่ย เฮ้ย
บาเทอร์รถเราคันไหนครับซีวิกอ่ะ อันนี้ป่ะบาเทอร์
ใช่ซีวิกเรา ขึ้นเลย